คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดก็เดินทางมาบ้านแม่หอมหวนนะคะกะได้มาพ้อเสี่ยจวนเนาะค่ะ เมื่อนี้แอดก็จะพาไปตามตัวเลขแนวทางนะคะ จากเสี่ยจวนนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกัดถูกหลายเนาะค่ะ4 ล้านนะคะงวด1 ตุลาคมนี้เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทางให้มาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมามาพอดี
โอ้ยพอดีพอดีโชคดีโชคดีแล้ว
เออ ครับ
ได้ยินข่าวว่าเสี่ยมัน
ครับได้เรื่อยๆครับ
ได้หลายปานใดจ้า
ก็ได้4 ล้านละวันนึง
ว้าดพวกพี่น้อง FC 4 ล้านว่าซั่น
แล้วก็มาเรื่องก็ได้รถคันนี้แล้วมาให้ปูนึง เนี่ยเมื่อนั่งอยู่หัน ผมนั่งอยู่หันผู้เดียวเขาเจ้าบ่อยู่จักคน
ค่ะ
ผมเล่นโทรศัพท์อย่างนั้น ผมไปเห็นควัน ขาวๆแล่นขึ้นไปเชิงทางนี้แหละครับ
อยู่หอปูนี่บ่จ้า
ครับเพิ่นล็อกไว้ดิ
อืม
ผมก็แล่นนำรถผมมาโอ้เปิดเบิ่งได้ยินเสียงกึบบาดเดียว เอาผมมีคนจักคนนั่นดอกโทรถามเขาอีกว่าอยู่หนองบัวลำภูว่าซั่น มาหนองบัวลำภูว่าซั่น มันไม่ยังมาอยู่นี่หั่นดอก ว่าเป็นปูบ่ได้ให้เป็นปูเราไปซองมันหน้าต่างบ่เห็นไผ
อืม ค่ะ อืม
แต่เราผมเรียกว่าเลขผมมันมีอยู่แล้ว11ตัวงวดนั้นนะครับ
ค่ะ
ที่ผมบอกไว้11ตัวเมื่อนั้นผมบอก11ตัวกับพี่90ของผมพอดี
ค่ะ
บัดนี้ธรรมดาผมก็จะถืออยู่แล้วล้านสี่ธรรมดาของผมนะครับ
จ้า
ผมจะถูกของผมอยู่แล้วจังซี่นะครับ
เพราะว่าซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วแค่
ล้านกว่า
ตัวละล้านสี่ได้แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าย้ำให้ผมอีก
อืม
ผมเลยว่าถ้าออก90อีหลี สิซื้อรถเจ็ดที่นั่งให้ปู่ได้ไอ้พระบริวารไปหันไปนี้จังซี่นะครับ
โอ้จ้า
ก็เลยได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอีหลี เนี่ยผมบ่นบายังไม่ได้ได้ผมก็เลยต้องไปซื้อนะครับ
โอ้
ธรรมดารถผมก็มีผมตัวเขาก็ได้ผมให้ขนาดให้น้องก็ได้เห็นบ่
ค่ะ
ผมก็ต้องซื้อไปเลยจังซี่นะครับ อันนี้ก็1,446,000ครับ
ก็เหมือนว่าปูเพิ่นมาย้ำให้เนาะเพราะว่าเสียก็ซื้อไว้แล้วละ90เนี่ยถูกแล้ว
แมน บัดนี้เพิ่นว่าบ้านเลขที่เสี่ยจวนเรียกว่าที่เสี่ยจวนอย่างนี้นะครับ
น่ะ โอ้ค่ะ
บ้านเลขที่ผม90พอดี
อืม
นั่นแหละ ผมก็ได้ถือหลาย
ก็เลยไปเติมอีกก็เลยได้หลาย
เออ ได้4 ล้านทุนผมล้านหนึงนะครับ
ดีใจน้ำเสียเพิ่น
แล้วถือว่างวดผมก็มีทุนแล้วจังซี่นะครับ
ค่ะ
ผมถูก50ตรงๆไม่ได้กลับ75ตรงๆมัน
อื
90ตรงๆเลย
มค่ะ
ตัว75ก็ได้ล้านกว่าบาทล้านสี่จังซี่นะครับ
ถูกทุกงวด
ถือทุกงวดผมไม่เคยพลาดจักงวดเลยครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาผมไม่เคยผิดจักงวดเลยครับ
ค่ะ
หรือไม่งวดนี่หลายๆก็มู <laughs> ได้4 ล้าน
4 ล้าน
งวดที่ผ่านมาเนี่ยได้หลายกว่าหมู่เนาะค่ะ ได้
แมน
4 ล้านกว่าแม่นบ่จ้า
4 ล้านแล้วนะครับ
งวดอื่นๆนี่มีแต่หลักแสน
4 ล้าน
หลักล้านหลัก
ล้านคือกันครับ
หลักล้านแต่ว่าแห่ง
ล้านค่ะ
บ่ได้หลายแล้วไม่ได้ล้านสี่ขึ้นเลยครับล้านสี่
ค่ะ
แล้วมันได้4 ล้าน
ครับ
งวดนี้ก็ได้หลายอีกแล้วงวดนี้ก็ได้ฝันแล้วแม่
โอ้นั่น
ฝันแล้วโอ
อ๋อว่านี่ฝันแล้วแม่นบ่ครั้บ
ค่ะ
ฝันแล้ว
งวดนี้ งวดนี้สิได้หลายกว่าเก่าเนาะเสี่ยเนาะ
แม่น
เสี่ยวหลายกว่าเก่าแม่นบ่จ้า
ครับ
โอ้ FC เพิ่นอยากฟังความฝันเสี่ยจวนแล้วค่ะ
เออคือ ฝันหลายขึ้นแล้วล่ะ ผมฝันว่าน้ำท่วมเมืองอุดรนี่ครับ
โอ
นะครับน้ำท่วมเมืองอุดรนะครับเนาะ
้
แล้วก็เห็นคนไปเล่นน้ำหลายๆมีแต่เด็กน้อยจังซี่นะครับ
ค่ะ
ผมเดินออกไปเบิ่งให้เบื้องหน้าจังซี่นะครับ
จ้า
บัดนี้เด็กน้อยเล่นน้ำยันทวนทวนทวนอยู่แก้ผ้าปลาหำนี่ล่ะผู้ชายเด็กน้อยหลายๆบัดนี้เจ้าของหน้าถือไม้แส่มา
ครับ
สิมาตีเด็กน้อยที่หนีใส่ไปซื้อมาเล่นน้ำยังมาก็หายไป หายสาบสูญไปสามคนนะครับ
ครับ
อืม
เด็กน้อยหายไปสามคนว่าซั่นครับว่า ผมก็เลยว่า ผมเลยได้ยินว่าสามมันบ่ผมก็คิดว่าเด็กสิมีสามกับหนึ่งแหละครับ
ค่ะ อืม
อืมครับ
มั่นใจเลยแหละครับ ว่ามีสามกับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มั่นใจมี 3กับ 1อันนี้เป็นเลขวิ่งบ่ค่ะเสี่ย
เออ วิ่งเลยเลยครับสามกับหนึ่งนะครับ
วิ่ง วิ่ง3กับ 1เนาะ
เออ สามกับหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์แหละครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้ตัวจับคู่นี่บ่ท่านได้มีบ่จ้า
มีอยู่แต่ผมจับให้ยาละหาคู่แค่10ตัวครับวัน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออย่างละห้าคู่นะครับ
ผมให้ 01ครับ
ให้01 นะครับ
วันนี้เห็นมาค่ะ
ครับครับ
งวด นี้ 01เนาะ
01
01นะครับ
01 21ครับ
01
01แล้วก็
21
21
แล้วก็31ครับ
แล้วก็ 31
31
41
41
41
91ครับหลักหนึ่งมีเออนั่นเออหลักหนึ่งมี
91
91
หาตัวครับนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็หลักสามนะครับเด้อ30ครับ
30
30นะครับ
33ครับ
33
33นะครับ
34ครับ
34
34นะครับ
35
35
35
39ครับ
39 เน้นตัวใดแน่บ่น้อค่ะเสี่ย
3
อันนี้ผมอยู่ FC ปัญหาเอาผมจะว่าฟันให้ห้านบ่ถือจังซี่นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
เออเพื่อมากตัวไหนเอาตกที่สามที่หนึ่งเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
แน่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าเสี่ยจวนฟันท่งไห้คือว่าคันซื้อเลขของเสี่ยจวนที่ให้ไป10คู่นี่ถือแน่นอนแม่นบ่ค่ะ
ถือแน่นอนครับแต่ว่าขออภัยหลายๆมันถือทั้งบนทั้งล่างงวดนี่ครับผม
โอ้
เออเออเออขออภัยหลายๆเพราะว่าจะถือทั้งบนทั้งล่าง
ขออภัยถูกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
นี่มาค่ำนี่แหละค่ะ
เออขออภัยหลายๆเด้อที่ ผู้บ่เคยถือสองที่อาจจะถือสองอาบัดนี้แหละมันเลย
ค่ะ
ค่ะโอสาธุเอาพี่น้อง
นี่ล่ะ
FC ฟังเบิ่งดีๆนะ
เสี่ยจวนขออภัยเราเด้อค่ะ มันจะมาทั้งบนและล่างนะคะ
เออ เออ
แต่ว่าเสียเราบ่เน้นบ่ฟันให้นะคะ
บอกให้ FC ปัญหาเอาจังซี่นะครับ
ค่ะ
ให้ FC หาเอานะครับเนาะ
หาเอาค่ะ หาเอา
เออคือเลขของผมนะ
คู่ให้นะคะ
ผมมั่นใจแล้วครับว่ายังบอกไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอยากให้ FC เพิ่นถือเหมือนเพิ่นจะได้หายทุกข์หายจนนะครับผม
ครับ
ถ้าตามผมบ่มีจนล่ะครับผม
อันบังบ่
คือเสี่ยจวนเพิ่นเป็นผู้ให้อยู่แล้วนะครับเนาะ
ขอโทษละ
ให้อยู่แล้วครับผมให้
บ่มีกัก
ผมลงทุนเองด้วยครับ
ครับบ่มีกักครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นเลขเจ้าของลงทุนเองก็ต้องเอาให้เด็ดที่สุดนะครับเนาะ
เด็ดที่สุดครับ ผมยังบอก
ก็บอกตัว
ค่ะ
ครับ
เจ้าของซื้อนี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ผมบอกตัวนี้แหละ
อันนี้คือ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นเรียกผมกับมี3กับ1ครับ
ค่ะ3 กับ
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ
1
3กับ1นะครับมา
ค่ะ
คือ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เสี่ยเพิ่นได้วิ่ง3 กับ1 นะครับเด้
แนวทางเด็ดๆนะครับของเสี่ย
ครับ
อครับ
จวนนะครับ
ผู้ใดคันอยากโชคประมาณก็ตามเสี่ยเพิ่นนะครับเด้อวิ่ง3กับวิ่ง1ครับ
ขอโทษหลายๆหลายที่ว่ามันสิถึงบนล่างเนาะล่างเลย
โอ้โห นี่ล่ะ
ย้ำคักแล้ว
ครับ
ก็
ค่ะ
ย้ำนะครับเสีย
ย่าน FC เพิ่นตกใจเพิ่นเคยถึงแต่บนแต่ล่างจังซี่นะครับ
ค่ะคันถือบนก็คือ
ค่ะ
เสียเพิ่นขย้ำให้นะครับ
ถือบนถือล่างก็คือถือล่างเนาะค่ะ
แม่นอันนี้มันจะถึงน้ำกันเหมือนจังซี่แล้วขอเอาโทษขออภัยมาณที่นี่นะครับผม
โอ้อันนี้ถือทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะโอ้สาธุสาธุค่ะ
เออ
ให้อภัยค่ะขันวางสัน
ได้โชคเลยนะครับ
เออ
เนาะ
ได้แน่นอนล่ะครับไม่ผิดหวังตามผมนะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถูกทุกงวดด้วยครับผม
ครับ
ว่าบ่หลุดจักเทื่อนะครับ
ซื้อติด3ติด1รอรับเงินได้เลย
FC คนใดคันตามเสี่ยจวนกับบ่ผิดหวังครับ
รอรับได้เลยครับใครอยากยังก็ซื้อกินได้เลย
ค่ะ
เรียกว่าอยากให้ FC เพิ่นถูกทุกคนผมอยากให้เพิ่นได้อีหลี
ค่ะ ค่ะเลขนอนเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเลขนอนเอาค่ะ
เรียกผม
เราบ่ได้นั่ง
แม่นเรียกผมปล่อยไปต้องมีคุณภาพครับ
คัน ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เป็นอาหารก็ต้องผ่านอย.ล่ะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ปานนั่นล่ะครับ
ค่ะ
คนชอบตัวไหน ถ้าไม่ชอบเหมือนผมอะให้ติด1ติด3ไว้ครับ
ค่ะว่าจะติดไว้เนาะค่ะ
แม่น FC เพิ่นมักตัวไหนก็เอาเลยบ่เป็นหยังครับจะให้ติดซุมนี้ไว้ให้บ่ติดซุมนี้บ่ได้กินเลยเด้
ค่ะ
ครับ
ฟังเอาเด้อค่ะเสี่ยจวนเพิ่นก็บอกคักบอกแน่แล้วนะคะ
ค่ะ
เออ
ครับเบอร์เสียที่ใช้มากก็น่าสงสัยนะครับ19ก็ได้
เนี่ยมีบ่บ่จักบ่เบอร์
สังเกตเบิ่งครับ
นั่นเด้
1982
เนาะค่ะ
เอ
ครับ 1982นะครับ
นะครับ
อบ่
เด้อ ครับ
8320นะครับ
<laughs> เพื่อมันถูก
ครับ โปรดสังเกตเบอร์เสียที่เสียเพิ่นใส่มานะครับเด้อถ้าซ้ำ
83
ถ้าถูกห้าคนใดเนาะ
ฟันธง ครับ ครับ
ค่ะ
อยากให้ได้ทุกคนล่ะเพื่อ
เสียเราบอกว่าอยากรวยนะให้ซื้อเอาอยากรวยก็ตามเสี่ยเพิ่นเด้อพี่น้อง FC ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
ต้องให้ถูกทุกคนล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วิ่ง3วิ่ง1นะคะ
เขาหน้าป่าแรกจะมาหากันเนาะ
ค่ะ
ผมอนุญาตให้
ครับ
กอดกันได้ครับ
ครับ
โควิดซ่าเนาะค่ะ
ต้อง ฉีด2เข็มห่างกันเข็มที่2ต้อง14วันเลยจะถึงกอดผมได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดมีใบว่าฉีดครบ2เข็มได้กอดเสี่ยจวนได้นะคะ
ก็เสียจวนได้นะครับเนาะ
แม่นครับได้ไปใช้กับว่าอะไรได้คนหลายอะไร
ผู้หญิงก็ให้กอดว่าเสียโอ้
แม่น
อนุญาต
อนุญาตให้หมดครับ
ผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแฟนแม่บ้านสิอนุญาตบ่ค่ะ
ขอ
อนุญาตเพิ่นบ่ว่าครับ
อนุญาตถามนิดนึงนะครับเด้อ
ครับ
มี FC ถามมานะครับว่าเสี่ยจวนยังโสดบ่ครับ
มันก็บ่โสดหลา เออมีเมียเป็นหลายแล้วดิ
อ๋อนะครับ
<laughs>
แต่ว่า
ก็อย่าไป
เออ
เพิ่มได้เยอะเต้บ่โสด
เออ
ก็คือบ่โสดนะครับเนาะ
แม่นมัน
บ่โสด
นี่นะครับเสี่ยจวนเพิ่นบ่ได้โสดโสดนะครับ
<laughs>
เสี่ยจวนไม่ได้โสดนะครับ FC นะครับเด้อ
เออ มันเป็นบ่าวใหญ่ซื่อๆเป็นพ่อน้ำสองเขาว่าเขาเป็นพ่อน้ำสองพุ่นเด้
ครับ ครับ
มึงกูม่านใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่าป้าคือเป็นสร้างตั้งชื่อเฮาไปตัวนี้ว่าเด่น
กุมารใหญ่แล้วบอกเลขแม่น
ครับ
จังว่าคือบอกเลขแม่นแต่เลขนอนเอาว่านี่แม่
ครับ
บ่นั่งคือหมู่เด้อค่ะ
บ่แม่นเลขนางเอาคือเพิ่น
ครับ
<laughs> เอ้ย
ได้ฟังเสี่ยจวนทั้งได้โชคได้ลาภทั้งได้ม่วนนะคะคลายเค่รียดเนาะค่ะ
แม น
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภมาทุกคนล่ะครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณเสี่ยจวนเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางในงวดวันที่1
ค่ะ ค่ะ
ตุลาคมนะคะ
ค่ะเสี่ยจวนนั่นฝากพี่น้อง FC เพิ่นนะจ๊ะ
ครับขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยหลายๆนะครับเนาะที่เพิ่นให้แนวทางครับ
ค่ะ
ครับ FC ทุกท่านนะครับผู้บ่ทันได้เคยถือ งวดนี้ถือซะ ให้ถือทุกคนนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นบนเป็นล่างด้วยนะครับงวดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ FC ของผม ร่ำรวยทุกคนแหละครับผมจะพา FC ร่ำรวยทุกท่านครับผม
สา
ค่ะ
เอาละนะสาธุ
ธุสาธุค่ะขอบคุณค่
ร่ำรวยทุกคนนะครับร่ำรวยครับ
ค่
ะ
ครับครับ
ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไหวเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเฮียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของขาวที่มันใหญ่กว่าเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมสาธุครับสาธุ